สิบอันดับเลขเด็ดขายดีประจำงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะรับชมคลิปรบกวนกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สิบ อันดับเลขเด็ด ขายดีงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับที่หนึ่ง หมายเลข หก สี่ อันดับที่สอง หมายเลข แปด เก้า อันดับที่สาม หมายเลข สอง หนึ่ง อันดับที่สี่ หมายเลข หนึ่ง หก อันดับที่ห้า หมายเลข หก แปด อันดับที่หก หมายเลข หก ห้า อันดับที่เจ็ด หมายเลข หนึ่ง เจ็ด อันดับที่แปด หมายเลข เจ็ด แปด อันดับที่เก้า หมายเลข สาม สี่ และอันดับที่สิบ หมายเลข สอง ห้า ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ